เอ้ย เข้าเกมมาหน่อยเว้ย อะไรวะเนี่ย แพ็กเกจมาดาระอัปเกรดและกระเป๋าพัด ใบพัด อืม อะไรอีกเนี่ย จี เอ็ม ใจดีแจกโบนัสเพชรสูงสุด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพชร สิบห้า สิงหาถึง สิบเจ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่ะเฮ้ย ฮันแน่ ทำไมมันมาพร้อมกันแปลกๆวะ เออ มาดาระกับแพ็คพิเกต แพ็คเติมพิเศษ จี เอ็ม ใจดีเนี่ย โอ้โหเอ้ย ไหนดูแพ็กเกจมาดาระก่อนดิ โอ้ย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  ไหนดูใหม่ ดูใหม่ อุ้ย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  โอ้โห โคตรสุด โคตรอลังการ แต่ปัญหาคือ เพชรเรามีไม่พอเลย หนึ่งร้อยสิบห้าเพชร เออ แต่ไม่เป็นไร เพราะเรามี จี เอ็ม ใจดีแจกโบนัสพิเศษครับ อืม ยิ่งเติม เติมหนึ่งเพชรจะได้กล่องสุ่ม มีตั้งแต่ สามสิบเพชร สี่สิบเพชร แปดสิบเพชร หนึ่งร้อยเพชร สามร้อยเพชร หกร้อยเพชร สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพชร แหม รู้อยู่นะ รู้อยู่ จี เอ็ม เนี่ย มันเป็นการตลาด จี เอ็ม อ่ะ เออ รู้อยู่นะว่า จี เอ็ม น่าจะไปซื้อ อ่า ลิขสิทธิ์ของนารูโตะมา แล้วไม่มีตังจ่ายลิขสิทธิ์เขาหรือเปล่าเนี่ย เออ ใครจะไม่ไปรู้ เออ อย่างน้อยก็เดี๋ยวอายุช่วยละกันนะ เออ สัก ห้าร้อยบาทละกันนะ เออ เดี๋ยวไปเติมแป๊บนึงนะครับ ทุกคน เดี๋ยวมาสุ่มให้ดู โอ้โห เราก็เติมมาแล้วนะครับ อืม ก็เติมมาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ เออ ก็ประมาณ สี่ร้อย เอ้ย สี่ร้อยเก้าสิบสี่บาทนะ เออ ซึ่งไปเติมในเว็บมาเนาะ เออ อ่ะ มา ไหนไหนไหน เติมปุ๊บรับละกัน ขอรับละกันนะ ขออนุญาตรับ แปดสิบเพชรเลย แปด เจ็ดสิบ สามสิบ ห้าสิบ หกสิบ สี่สิบ และกล่องสุ่มเพชร สุดยอดไปเลย คุณได้ สี่สิบ เพชร โอ้โห เยี่ยมยอดได้ตั้งสี่สิบเพชรน่ะไม่ไม่ออกเยอะๆวะ โอ้โห หลักร้อยเพชรก็ไม่ได้ โอ้โห กูได้รางวัลที่ ที่สองรองจากล่าง เออ แล้วเราก็จะมารับกิจกรรมเติมประจำเดือน ซึ่งได้สกินซองชาร์จด้วยเนาะ เออ แล้วก็ได้ชุดด้วยนะ เออ ชุดเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เออ เติมป้าบเนี่ยโปรประจำเดือน แล้วยังมี เติมเงินสะสมนะ เออ ที่พี่ยังไม่ได้เติมน้องของทีเด็ดนี่ เออ ไม่ เดือนนี้พอดีแบบ อืม รับหมดแล้วก็มีทั้งหมดอืม
Believe Shiro.
เบ็ดเสร็จ แล้วก็
When it comes to the Garcias,
สอง พันห้าร้อยสี่สิบหก
I'm the good boy.
เพชร โอ้โห โคตรคุ้ม จี เอ็ม ใจดีจริง มา ก่อนอื่นเลย ขอจัดมาละต่อเลยละกันนะครับทุกคน ขออนุญาตเลยนะครับ สิบครั้งแรก หนึ่งร้อยเพชร ป้าบ ยังไง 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 อืม ครั้งแรกก็ได้สิบห้าโทเค็น โอ้โห ต่อไปขออนุญาต มันต้องสุ่มสลับกัน นี่ ขอเป็นหนึ่งครั้งบ้าง โอ้โห ชุดไม่ออกอะไรวะ ต่อไปเราก็มีโทเค็นอันเดิมอยู่แล้วเนาะ เออ ก็ดีแบบ อืม ไป สิบครั้งรัวๆเลยละกัน ไม่ต้องแสดงอีกละ เสียเวลา ขอต่อยาวๆ โอ้โห หนึ่งร้อยอันมึงออกให้กูเถอะเถิด อันรอบนี้ในสิบหก ไปกันต่อ ขอหนึ่งร้อยอันได้ไหมอ่ะ หนึ่งร้อยอันให้ออกให้สักรอบเลยเถอะ โอ้ย รอบนี้คุ้มนะได้ยี่สิบเอ็ด อุ้ย รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ รอบที่สามปะ อันนี้รอบที่สามปะ รอบที่สาม รอบที่สามได้สิบเก้า ต้องการแค่สองร้อยห้าสิบเก้า สองห้าเก้า สองห้าเก้านี่ออกก่อนก็ได้นะ ออกก่อนก็ได้นะ รอบเมื่อกี้ได้ยี่สิบสวยเลย ออกก่อนก็ได้นะ ไม่ว่า ขอออกก่อนได้ไหมอ่ะ โอ้ รอบนี้ได้สิบเจ็ด เฮ้ย ขอโอ้ รอบนี้ได้สิบห้า ขอก่อนได้ไหมอ่ะ ขอก่อนสิ โอ้โห รอบนี้ได้สิบสี่ยิ่งเกลือเลยว่ะ เริ่มเกลือแล้ว กลิ่นแปลกๆแล้ว กลิ่นแปลกๆแล้วเนี่ย โอ้โห ได้สิบสี่ โอ้ตอนนี้หมดไปพันกว่าแล้ว กินแปลกๆกินแปลกๆ สองร้อยแล้ว เฮ้ยรอบนี้ได้ยี่สิบโอเค น่าจะประมาณอีกสักสองรอบปะ มึงก็สลับกันแต่หนึ่งมึงจะสลับกันเพื่อ รอบนี้น่าจะพอนะ โอ้โหมึงก็ย้ำแต่หนึ่งเนี่ย สองร้อยห้าสิบเก้านะ กดไปเลยเผื่อไป อีกรอบ โอเคก็ เอาเป็นว่า อายุเหมาเนาะ เหมาโต้แดงๆไป ขออนุญาตเปิดแล้วก็สวมใส่เลยละกัน อาจ้าโช ย่า อืมไม่ได้อยากได้เท่าไหร่นะ เออเพชรเหลืออยู่สี่ร้อยแปดสิบหก ก็ ชุดนี้เบ็ดเสร็จก็หมดทั้งประมาณ ประมาณ สองพัน กับอีกห้าสิบเพชรปะ เออประมาณสองพัน ประมาณสองพัน เท่าไหร่เนาะประมาณสองพันเพชรเพชรสองพันสองพันเพชรอ่ะเออประมาณนี้เนาะ เออแล้วก็ ไหนๆก็ไหนๆละ ขออนุญาต อิทาจิต่อเลยละกัน
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
อิทาจิเหลืออีกแค่หนึ่งเวทวงแหวน กับอีกสี่สิบสี่ครั้งการันตี เพชรเหลืออยู่สี่ร้อยแปดสิบหก น่าจะได้ ปะ
นายแข็งแกร่งขึ้นนะ
นายแข็งแกร่งขึ้นเฮ้ย นี่ไง ก็ขออนุญาต เอาอีกชุดหนึ่งเลยละกันนะ เออ อยากดูแอนิเมชันนะครับไม่อยากกดข้าม สุดยอดไปเลย ได้เหมาตู้อยู่แล้ว แหม อิทาจิก็เปิดเลยละกันนะครับ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
โอ้โห โอเคนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนเนาะเออวันนี้ก็อัดวันนี้แล้วก็ลงวันนี้เลยนะครับอ่าแล้วตอนเย็นก็จะมี live stream เหมือนเดิมนะครับเวลา สิบแปด นาฬิกาเนาะ สิบแปด นาฬิกาถึง สอง ทุ่มนะครับ น้องๆก็อย่าลืมเข้ามาดูเข้ามาทักทายกันได้นะครับ อ่า วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ จุ๊บมั่ว